ข้าวกิโลละสิบสองบาททั้งชื้นนี่เคยขาดทุน
อืม ยังพอได้กำไรนะ
โอ้
แสดงว่าถ้าเกิดว่าทำจริง ๆ นี่ทำนาก็ไม่ได้เสียหายนะ
มันไม่เสียหายทำนาได้ก็ได้อะไรค่าฟางนี่ มันได้ค่ารถเกี่ยวแล้ว
อย่าบอกนะว่าขายฟางขายดีมาก
ขายฟาง ฟางเนี่ยตรงนี้ก็สิบไร่นี่มันได้ฟางสองร้อยก้อนอ่ะสองร้อยก้อนนับดูสิมันเก้าพันกว่าบาท
เอาดีๆ ใครมาซื้อ
ผมซื้อเขามาก็เหมือนกันนะ
อ๋อขน <laughs> อ่าครับผมขนาดเราคนใช้ยังได้ซื้อใช่ไหมอ๋อ
ก้อนละสี่สิบห้า คิดดูสิ สอง นั่นแหละ นี่ของตัวเองได้สองร้อยซื้อเข้ามาสามร้อยก้อนอีก
โอ้
แล้วมันตายแล้วช่วงเมษาคนเรือสักต้นบ่
อ่าใช่ทุกมันมันร้อนขนาดนั้นเนาะ
ร้อน
อ่า
ไหมข้าวมันมันโดยมากมันงอกเข้าใหม่
ครับผม
หญ้าหญ้าก็งอกมาเม็ดใหม่
อ่า
ตัวเก่าไม่เคยมีหรอก
อ๋อ
นี่แหละที่เราสังเกตถ้าทำเหมือนคนแก่สมัยก่อนได้กินนะ
ก็คือไม่ต้องอะไรมากเนาะ
ไม่ต้องมา
ครับผมไม่ต้องกลัวว่าข้าวมันจะตายหรืออะไรนะ
ไม่เลย
อ๋อ
เขามันไม่เคยตายทำก่อนมันทน
เพราะอะไรถึงทน
ได้เปรียบเขาก็รากมันยาวไงรากมันยาวไง
เพราะอะไรถึงได้เปรียบ รากยาว
เออก็เราไถกลบอะ
อ่า
รากยาวนะ ทำไมนาต้มนาอะไรนี่รากมันสั้นมันตายเร็ว
อ
ถ้าแดดเปืรี้ยงมาก็
ม เรียบร้อยเลยนะ
แห้งไปนิดเดียวก็ไปแล้ว
ครับผม อันนี้คือนาข้าวแห่งความหวังเลยนะ <laughs> นะ
นี่วางแล้วทีนี้ก็ได้แล้ว
บางคนยังไม่ไถเลยนะ เพิ่งคลาดแปรนะ
คน คนเขาไม่รู้
ทำไมครับคุณตา
เขาทำเร็ว ต้นปีเขาแข็งแรงรวงจะใหญ่ยาว
อ่า ทำเร็วต้นปี
รวงใหญ่ยาว ลองดูถ้าไม่เชื่อผม
ต้นปีนี่ช่วงเดือนไหนคุณตา
ต้นต้นพฤษภาเอาเลยไม่ต้องไปรีรอหรอกแล้วไม่ต้องทำดินให้ดีด้วย
พฤษภานะ
ครับอันนี้อันนี้ผมทำตั้งเมษามีใครว่าข้าวขึ้นบ่
แต่ว่าคุณตาทำช่วงเมษา
อันนี้
ทำไมช่วงนั้นถึงทำเดือนเมษา
เมษาเราไม่มีรถตัวเองใช่ไหม
อ่า
ช่วงเมษารถว่างนะ
อ่า
สิบห้าสิบหกเมษารถมันว่างอยู่นะรถไถ
ครับผม
บอกให้เขามาทำเขามาทำเลย
อ๋อ คือเราไม่มีรถไถ
ไม่มีนะ
ถ้ามีรถไถก็ทำช่วงพฤษภา
พฤษภาต้นต้นพฤษภาทุกปี
อ่านี่กำลังดีนะ
นั่นแหละ
ครับผม แต่ถ้าไม่มีก็ต้องรีบทำก่อน
ต้องรีบทำก่อนหารถได้ที่ไหนพร้อมกัน
<laughs> ทำช่วงสิบห้า เมษา
สิบห้าเมษาสี่สิบไร่นี่นะรอดหมดแล้วสี่สิบไร่นะ
มันแดดร้อนเปรี้ยงๆเลยนะ
นั่นเลย
แล้วมันเอาเวลาที่ไหนไปงอก
ข้าวนะ เคยเคยเห็นข้าวตามทุ่งนาไหม
ครับผม
เรายังไม่ได้ไถเลยมันงอกเอง
เออ แปลกมาก
ก็นี่เหมือนคนโบราณเขาทำ
ยังไงครับคุณตา
แต่ก่อนรถไถเดินตามใช่ไหม
อ่า แตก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 นะ
แต่แต่ขูดขูดดินนิดๆหว่านข้าวแล้วก็ขูดนิดๆคลาดก็ไม่ต้องคลาดก็ได้ก็ปล่อย
อ่า อ่า ครับผม
มันก็ขึ้น
อืม
เลยผมคิดว่า ผมเคยทำกับญาติผู้ใหญ่แต่ก่อนใช่ไหม
ครับ
โอ้ผมปีนี้เขาประกาศด้วยว่าพายุเข้าตั้งสิบกว่าลูก
อ่า
ทำมวยใจเย็นเราทำไงนาเราลึกด้วย
ใช่ครับ อื
เห็นไหมไอ้ติดกับสลิมข้าข้าวตรงนั้น
ม แสดงว่าคุณตาติดตามข่าวสารดีมาก
ก็
แล้วก็วางแผนดีมากด้วย
เออก็ เคยพลาดแล้วไง
อ๋อ
รอรถเขา มัวแต่รอรถน้ำมันท่วมเขา
ก็ไม่ได้เข้ามาให้เราสักทีนะอ่า
นั่นแหละ เราไปหาเขาเขาก็นัดวันนู้นวันนี้รถไม่ว่างไงไปโทษโทษรถก็โทษไม่ได้นะ
ใช่ครับคุณตา ครับผม
เลยปีนี้ใช่ตรงนู้นยี่สิบกว่าไร่
ครับ
ตรงนู้นสี่ตรงนู้นห้าตรงนู้นห้า
เกือบสี่สิบไร่แล้วกันนะ
สี่สี่สิบเกือบห้าสิบน่ะ
อ่า ทีนี้คุณตาไถ
เสร็จแล้ว
อ่า ทีนี้คุณตาไถช่วงเมษาสิบห้าเมษานะ
เมษา
หว่านไปปุ๊บ อีกกี่วันมันถึงได้ออกรากออกมีลำต้น
อบ เกือบ เกือบครึ่งเดือนนะ
ครึ่งเดือนเลยเหรอ ต้นเดือนพฤษภาเลยใช่ไหม
พอดู นั่นแหละ
โอ
พอพ้อสิ้นสิ้นเมษา
ครับ
สิ้นเมษามันก็เริ่มนะ
อ๋อ
พอพอฝนมามันก็ เต็มให้เขาตีแรงนะถ้าตีแรงไม่งอก
ห้ามตีแรง
ถ้าตีแรงไม่งอกนะดินนั้นมันจะเป็นแป้งมันร้อน
อ๋อ
เพราะไอ้ดินมันจับก้อนอยู่นะ ผมให้เขาไถแค่ ห้าวันนั่นเองผมให้ตี พอตีให้เขาให้เขาเดินรอบเดียวนะปุ๊บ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 ดินกงกลางกงกลาง
ดินเป็นเหมือนกำปั้นกำปั้นนะ
เออนั่นแหละ
อ่า
มันไม่ได้แตกไม่ได้อะไรนะ
อ่า
พอ มีแต่คนว่าว่าทำคีเร ยาก็เยอะแต่ว่าแต่อันที่จริงยาเก่ามันมันไม่เคยงอก
อ่า ทำไมครับคุณตา
พอเราทายไปแล้วมันตายไปแล้วช่วงเมษามันเรือทัดต้นบ่
อ่าใช่ทุกมันมันร้อนขนาดนั้นเนาะ
ร้อน
อ่า
ไหมข้าวมันมันโดยมากมันงอกเข้าใหม่
ครับผม
หญ้าหญ้าก็งอกมาเม็ดใหม่
อ่า
ตัวเก่าไม่เคยมีหรอก
อ๋อ
นี่แหละที่เราสังเกตถ้าทำเหมือนคนแก่สมัยก่อนได้กินแน่
ก็คือไม่ต้องอะไรมากเนาะ
ไม่ต้องมา
ครับผมไม่ต้องกลัวว่าข้าวมันจะตายหรืออะไรนะ
ไม่เลย
อ๋อ
เขามันไม่เคยตายทำก่อนมันทน
เพราะอะไรถึงทน
ได้เปรียบเขาก็รากมันยาวไงรากมันยาวไง
เพราะอะไรถึงได้เปรียบ รากยาว
เออก็เราไถกลบอะ
อ่า
รากยาวนะ ทำไม นาต้มนาอะไรนี่รากมันสั้นมันตายเร็ว
อืม
ถ้าแดดเปรี้ยงมาก็
เรียบร้อยเลยนะ
แห้งไปนิดเดียวก็ไปแล้ว
ครับผม
ไอ้ที่นู่นผมก็สูงเท่านี้เลย
อืม คือแบบว่ามันสูงจริงๆนะคุณตานะ ของบางคนนี่ข้อนิ้วอยู่นะตอนนี้นะ
ไม่บนทุกคนเลยรอบสองก็มีรอบสามก็มี
อันนี้ทำนารอบเดียว
รอบเดียว มันประหยัดกว่าสองสามรอบ
ใช่ครับคุณตา
ถ้ามัวแต่ทำดีไม่ทันเขาแล้วทุกวันนี้
อืม แล้วมีคนบอกเลยนะว่าทำไมทำขี้เหร่จังเลยด้วยใช่ไหม
ก็มี
<laughs>
ผมสั่งเจ้าของรถมาให้ตีแรงเลย
อ๋อ บอกเขาเลยนะ
บอกเขาเลย เจ้าของรถเขากลัวว่าเขาว่าเหมือนกันว่าทำไม่สวยไง
อ๋อ เจ้าของรถไอ้เจ้าของรถไถก็อยากทำให้สวยด้วยอ่า
ครับ
แต่เจ้าของ
ก็เลยเรารู้นะว่าทำสวยเขาจะตาย
อ่า
แกทำตามวิ่งรอบเดียว
ครับผม
วิ่งรอบเดียวแกไม่วิ่งเร็วถ้าวิ่งเร็วมันดินมันฟูงขึ้นบน
อืม อ๋อ ขับช้าๆนะ
จะเป็นแป้งขับช้าๆ
คือตียังไงยังไงก็ช่างอย่าให้เป็นแป้งให้เป็นก้อนไว้
เนี่ยนั่นแหละ นี่นี่ปุ๋ยคอกกำลังเริ่มแล้วนี่
โอ้ ปุ๋ยทำงานนะคุณตานะ
เริ่มแล้วนี่เริ่มแล้วนี่
อะ ปุ๋ยขี้ขี้วัวนะ
ต้น ปุ๋ยปุ๋ยขี้วัวเนี่ยเริ่มแล้วนี่
ขยันทุกเม็ดเลยนะคุณตานะ
ต้นมันใหญ่ครับถ้ามีน้ำจะปล่อยให้ดินแห้งปุ๊บสักหกเจ็ดวันหรือสิบวัน
โอ้ อ่า
ใส่น้ำใหม่ปุ๊บเนี่ย
เขาเรียกว่าวิธีแกล้งข้าวใช่ไหม
ไม่ดินมันถ้าดินมันชื้นเกินไปเข้ามันก็ไม่มาเหมือนกันมันแฉะไง
อ๋อ ครับผม
ต้องเอาเพราะนาเราทำไม่ได้พักผ่อนนาปรังเราก็ทำใช่ไหม
คุณตาทำนาทำนาแบบทั้งปีเลยนะ
ก็ทำทั้งปีต้องพักดินด้วยต้องต้องรู้ว่านี้ก็ปล่อยให้น้ำมันหมด
อ๋อ ครับผม
พอน้ำหมด
อืม
สักสิบวันเนาะสูบน้ำขึ้น
ครับผม
พอน้ำเรามีเต็มสระแล้วไปกลัวอะไร
อ๋อเราจะ
<laughs> เราเตรียมพร้อมหมดแล้วไง
เราจัดการบริหารได้เนาะ
นั่นแหละ
บางคนขาดน้ำขาดอะไรนะ
นั่นแหละถ้าขาดน้ำมันลำบาก
อ่า ครับผม ทำนานี่คุณตา เคยคิดไหมว่ามันขาดทุนหรือกำไร
แต่อันที่จริงถ้าทำขาดทุนคงไม่มีนะ
ทำนานะ
ถ้าเราใส่ใจกับนาไม่ไม่ขาดทุน
ใส่ใจ
อ๋อก็ทำทิ้งทำฟังขาดทุนแน่
อ๋อ
เราต้องดูน้ำดูอะไรด้วยต้องรู้ถ้าข้าวไม่ขึ้นต้องดูแลปุ๋ยด้วย
ครับผม อืม
เคยสังเกตไหมคนที่ทำนาได้เยอะเพราะอะไร
เพราะอะไรครับคุณตา
ใส่ปุ๋ยเยอะนาปรังนะเขากคสิบห้าเขาทำได้รายละตันนะ
อ่า
เขาใส่ปุ๋ยสามรอบ
อืม
แล้วถามว่าขาดทุนไหมข้าวกิโลละสิบสองบาททั้งชื้นนี่เคยขาดทุน
อืม ยังพอได้กำไรนะ
โอ้
แสดงว่าถ้าเกิดว่าทำจริง ๆ นี่ทำนาก็ไม่ได้เสียหายนะ
มันไม่เสียหายทำนาได้ก็ได้อะไรค่าฟางนี่มันได้ค่ารถเกี่ยวแล้ว
อย่าบอกนะว่าขายฟางขายดีมาก
ขายฟางฟางเนี่ยตรงนี้ก็สิบไร่นี่มันได้ฟางสองร้อยก้อนอ่ะสองร้อยก้อนนับดูสิมันเก้าพันกว่าบาท
เอาดีๆ ใครมาซื้อ
ผมซื้อเขามาก็เหมือนกันนะ
อ๋อขน <laughs> อ่าครับผมขนาดเราคนใช้ยังได้ซื้อใช่ไหมอ๋อ
ก้อนละสี่สิบห้า คิดดูสิ สอง นั่นแหละ นี่ของตัวเองได้สองร้อยซื้อเข้ามาสามร้อยก้อนอีก
โอ้ ก็แสดงว่าได้ใช้ตัวเองนะคุณตานะ
นั่นแหละ
อืม
แต่ก่อนไม่มีวัวผมขายฟางนี่แหละได้
สบายเลยนะคุณตานะ
<laughs> เขามามาลงแบกด้วย
อ๋อ ไม่ต้องเหนื่อยเราด้วยนะ
ไม่ต้องเหนื่อย
อืม
มันไม่มีขาดทุนลงเชื่อน่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเราทำนาเสร็จแล้วเนาะเอาวัวมาผูกยังได้เลยใช่ไหม
ยังไงเลย
อ่า
อันนี้
ได้หลายอย่างนะ
ถ้าถ้าเวลาไปไหนมาไหนมีธุระนะผูกวัวได้เลยวัวมันไม่ได้นอนเหมือนควาย
ทำไมครับคุณตา
มันแค่เดินกินนะ
อ๋อ
เดินลงปุ้ยเข้ามันจะลุกขึ้นมาเองเพราะดินมันแข็งแล้ว
ไอ้นี่นะ
นั่นแหละวัว
ปล่อยให้กินได้เลยนะ
วัวลงไปก็ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ย
วัวมันกินแค่ใบนั่นเอง
อ๋อ
วัวกินใบวัวมันไม่ได้นอนเหมือนควาย
สามารถที่จะปล่อยวัวกินได้เลย
ปล่อยได้
โอ้ดีดีดี
ถ้ายามจำเป็นนะ
ถ้าจำเป็นนะ
นั่นแหละ
ครับผมแต่ดู
ก็ดูดูยาสิ
อ่า
ยานี้มันลงปุ๋ยยูเรียหมดแล้วเนี่ย
นี่เนี่ยโอ้แต่คันนาใหญ่มากเลยนะคุณตานะกี่ก้าวนี่คุณตาก้าวให้ดูหน่อย
ต้อง ให้รถเข็นเดินได้
ไหนคุณตาลองก้าวดู
สองเมตร
สองเมตรนะ
สองเมตร
อ๋อ
ให้รถเข็นเดินได้ไงไม่ต้องเบรกยาก
อื มไม่ต้องเหนื่อยเราเนาะ
ไม่ต้องเหนื่อยนู่นก็เข็นไป
ครับผม
เอาตลอดเลย
ผมเห็นคนบางคนเนาะ คันนาเล็กๆนี่หญ้าเต็มบ่าเลยนะโอ้โหทรมานมากเลยนะ
คะน้า คะน้าเล็กๆแต่ แปลงเล็กๆมันเปลืองแค่ไหนเอา ถ้าคะน้าใหญ่นี่นาแปลงใหญ่อย่างนี้มัน
จบเลยเนาะ
มันก็จบมันมันดีกว่า
อ่า ใช่ครับคุณตาบริหารจัดการง่ายด้วยเนาะ
วันวันปุ๋ยก็ง่ายอะไรก็ง่ายหมด
อืมอืม แล้วไอ้ใบที่มันเหลืองๆนี่เป็นเพราะอะไรเมื่อปีที่แล้วเห็นเป็นกันเยอะจังเลยคุณตา
นะ
ใบเหลืองๆข้าวเนาะ
ใบใบเรื่องๆแต่อันที่จริงไม่มีอะไรหรอกข้าวมันหมดฤทธิ์
ปุ๋ยใช่ไหม
ปุ๋ย
อ๋อ
พอปุ๋ยหมดมันก็
เหลือง
เหลืองแต่บางคนมันปล่อยเล่นน้ำเยอะเกินไป
อืม ครับ
ใบก็เหลืองเหมือนกัน
อืม
เพราะรากมันดินมันโอนพอรากจับไม่ได้ไง
ครับผม
แต่อันที่จริงข้าวเหลืองถ้าเราฉีดไม่ต้องฉีดยาแรงแล้ว
ฉีดยาอะไรคุณตา
ใช้สดาแกรมฉีดวัวนี่แหละ
ฉีดข้าวเหลืองๆนะทำไมคุณตา
เชื้อราไง
อ๋อ
เคยเคยฉีดปลวกไหม
ครับ
ฉีดปลวกยา กำจัดหอยเชอรี่ค่ะฉีดพวกยานอนก่อนไม่ตายนะ
อ่าอ่า
ปลวก
อ่า
แต่สดาแกรมตายหมด
<laughs> ไอ
ผมผมเอาไอ้ตำราฉีด อันนี้แหละ
ครับผม
พอไปฉีดเห็นมันตายเนี่ย
อืม
เห็นปลวกตายอะไรตายพอเข้ามันเหลืองพอเอามาฉีดเข้าผมดู ผมไม่ต้องใช้ยาราคาแพงเลยฉีดไอ้สดาแกรมถูกๆนี่เลย
ข้าวเหลืองๆนะใช้โซดาแคมนะคุณตานะ
เชื้อรานะ
ครับผม ผมว่ากอข้าวมาน่าจะใหญ่น่าดูเลยนะคุณตานะ
เริ่มแล้วนี่นะ
โอ้สวยจริงๆเนาะ
เมษาพฤษภามันก็แค่เดือนเดียว
แป๊บเดียวนะคุณตานะอ่าข้าวเดือนเดียว
เข้ามา ถ้าถ้าปุ๋ยไม่มีเข้าไม่ขึ้นอย่างนี้
อืม
ปุ๋ยโคกเล่นเยอะเนี่ยนะเอาไม้มาโคกนู่น
บาง บางที่ยังไถเลยนะคุณตากำลังหว่านเม็ดอยู่เลยตอนนี้นะ
โอ้นี่ตรงนี้บ้านไรนี่ตรงนี้ยังไม่เสร็จนะเยอะแยะ เมื่อวานตรงโน้นนู่นตรงโน้นเพิ่ง วานเสร็จไปฉีดยาคุมให้เขา
อ๋อคุณตารับจ้างฉีดยาด้วยเหรอ
ญาติญาติตัวเองก็ไม่รู้จะทำยังไง
ก็ต้องช่วยกันเนาะ
ไม่ให้ถ้าจ้างคนอื่นก็ทำไม่ดี เอาไม่อยู่นะยาคุมต้องฉีดเป็นนะ
อ๋อ
ฉีดฉีดไม่เป็นไม่อยู่แน่
ทำไมถึงว่างั้นคุณตา
ยาคุมต้องฉีดลงดิน
อืม
เห็นไหมคนมันขับเขาฉีดยาคุมไม่อยู่เพราะอะไรเขาฉีดง่าย หัวฉีดเขาไม่คว่ำนะเขาจะเอาหัวฉีดง่าย
อ่า ทำไมเขาทำอย่างนั้นครับ
ก็เขาเขาว่ากลัวไม่เปียกไม่ทั่ว ทั่วไม่เพราะมันฉีดบางๆใช่ไหม
อ๋อ ครับ
มันไม่อยู่หรอก
อืม
ต้องเปิดน้ำฉีดอัดแรงไปเลย
อัดลงไปในดินข้างล่างเลยนะ
อัดลงไปพอพอเราเดินฉีดปุ๊บเราจะมองเห็นใบดินเปียกเลย
อ๋อ
นั่นแหละแต่เขาไม่ทำอย่างนั้น เขาใส่น้ำทั้งเล็กๆก็เดินไปไม่อยู่หรอก
อืม ยาคุมนี่ฉีดตอนไหนคุณตา
วันเข้าเสร็จเอาเลย
อ๋อ
วันวันนี้พรุ่งนี้ก็ฉีดได้เลย
ครับผม
ถ้าถ้าหญ้ามันงอกแล้วมันจะไม่อยู่ ก็มันคุมเมล็ดไม่ได้คุม
อ๋อ คุมต้นนะ
ต้นมันงอกแล้วจะงอกไปเลย
ครับผม
เอาคุมเมล็ดเหมือนกับนี่แหละ
อืม คุมเมล็ดไม่ให้มันเกิดนะคุณตาเนาะ
นั่นแหละ
ครับผม